สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ อ่ะ คุณจะได้อะไร แบบไม่รู้ตัว เออ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่รู้ตัว คุณจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนเลย อะไรประมาณนี้นะ เช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวมนะจ๊ะ อาจจะตรงอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ ใครมีข้อสงสัยหรือว่าใครสนใจอยากจะเช็คดวงดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาตรงนี้นะ ที อาร์ ไอ วาย เอ สามหกเก้า ในการตรวจเช็คและดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ถ้าคุณเชื่อให้คุณตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณและครอบครัวคุณนะคะ โอเคไหมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดเนาะการรับชมรับฟังพลังงานดีๆของช่องเรา ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำตัวของทุกคน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคน ขอบารมีแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านแล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทั้งเจ็ดสิบแปดใบเลยนะคะ อ่ะ มาดูกันสิ ว่า อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว คุณจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คุณจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ พลังงานใบที่หนึ่งนี้เป็นพลังงานของคุณเป็นตัวคุณเป็น energy ของคุณนะ มาดูซิว่าพลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้ <laughs> แห่งแห่งแมน มันเป็นพลังงานของคนที่ อดทนเนาะ แห่งแมนรอคอย ทุกทรมาน เออไม่ใช่ทุกทรมานหรอกก็ห้อยหัว พลังงานของคนที่ห้อยหัว ห้อยหัวรอคอย เออ บางคนก็ปลง บางคนก็ปลง เนาะ บางคนก็แบบ เออ อยู่ในอะไรที่มันวนลูป เดิมๆ ซ้ำๆ นะ บางคนก็อยู่ในช่วงที่แบบ เออกำลังตึงตัวเอง กำลังจะได้ตื่นรู้ กำลังจะตื่นรู้ อืม เนาะ เอ้ย แฮงแมน หรือว่าคุณรอคอยอะไรอยู่เออรอคอยจริงๆนะเนี่ย ห้อยหัวอยู่เนี่ยอืมบางคนก็รู้สึกว่าโอ้ อะไรนักหนาชีวิตอะไรประมาณนี้อาแฮงแมนห้อยหัว คุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่ามาดูกันสิว่า อะไรจะเข้ามา เนาะคุณจะได้อะไรมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ แวบโอ้สี่ถ้วยเบื่อเซ็งอ่อนใจ ไม่รอไม่คอยและอะไรและอืมปงและ น้อยใจ เหรอ น้อยใจเบื่อเซ็ง อ่ายังไง อะไรที่แบบหวังไว้ก็ไม่ได้สักที ไอ้ที่ต้องการก็ไม่ได้สักทีมันไม่เป็นไปดั่งที่คิดมันไม่เป็นไปดั่งที่วางแผนไว้โอ้มันไม่ค่อยสมหวังในช่วงนี้มันไม่ค่อยสมปรารถนาแฮงแมนสี่ถ้วย โอ้ยคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าล่ะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่อนอกอ่อนใจ โอ้มาแล้วนี่ไง เอออะไรคุณจะได้อะไรที่เข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ เงิน ไพ่พระราชินีถือเหรียญขึ้นบ่อยๆช่วงเนี้ย นี่ใครรอเงินใครอยากได้เงินหรือ คุณคิดอยู่อยากได้เงินสักก้อนหนึ่งอยากมีเงินสักก้อนหนึ่งหรือบางคนก็รอคอยเงินรอเงินจากอะไรที่คุณรออะไรอย่างเนี้ยเนาะไพ่ราชินีเหรียญมาแล้วนะ เฮ้ยมันเป็นสัญญาณที่ดีนะ นี่คือเธอจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน เออเห็นค่าในตัวเองก่อน นะอย่าไปแบบอย่าไปน้อยใจในวาสนาโชคชะตาอย่าไปเบื่ออย่าไปเซ็งเห็นค่าในตัวเองก่อนใน วันไหนที่คุณเห็นค่าในตัวเองเนี่ยเงินมันก็จะมามาจากอะไรหลายๆทิศหลายๆทางมาจากตรงนู้นตรงนี้การงานการเงินอะไรอย่างเนี้ยอ้าวความโชคดีกำลังจะมานะ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งอ่อนอกอ่อนใจการเงินกำลังมาพระราชินีถือเหรียญไพ่แห่งการเงินนะไพ่แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะ เออนะมีดวงมีเกณฑ์อุปถัมภ์ด้วยนะจ๊ะฉันจะบอกให้ The Tower โอ้ไม่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะ The Tower เนี่ย The Tower คือมันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันมันมันจะเกิดขึ้นแบบคุณไม่รู้เนื้อรู้ตัว เอ๊ะหรือคุณรู้ตัว <laughs> อย่ารู้ตัวห้ามรู้ตัวห้ามรู้ตัวคุณใครที่ดูคลิปเนี้ยต้องไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวนะถ้าคุณรู้เนื้อรู้ตัวว่าคุณจะต้องได้แน่ว่าคุณจะต้องเกิดขึ้นแน่ว่ามันจะต้องได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้มันจะไม่ตรงคอนเทนต์คุณจะต้องไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวสินะเพราะว่าอะไรมันจะเข้ามาแบบคุณจะได้อะไรมาแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว The Tower แน่นอนมีเซอร์ไพรส์ใหญ่ มีเซอร์ไพรส์ดีๆมีอะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันเออนะ The Tower โอ้ยการพังทลาย The Tower เปรียงปรางเปรียงปรางพลังงานรุนแรงพลังงานรุนแรงนี่แน่นอน นะเก้าถ้วย กดให้หน่อยเก้าถ้วย คือความอุดมสมบูรณ์ไง อ่าอะไรจะเข้ามาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวล่ะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ เห็นไหม ระวังอ้วน ระวังน้ำหนักขึ้น อุ้ยแบบช่วงนี้แบบ เป็นช่วงเทศกาลวันคเนศจตุรถีเนาะ มันเป็นแบบพลังงานพระพิฆเนศมาพลังงานพระลักษมีมา อืม นะ แล้วก็มันเป็นพลังงานของคนที่ จะได้อะไรแหละ เออ มีความรู้สึกว่า เนี่ย เธอ เธอที่พบคลิปเนี้ย เธอจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ เออ ต้องมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว แล้วมันมีเซอร์ไพรส์นะ The Tower เนี่ย The Tower คืออารมณ์ของแบบเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันเกิดขึ้นแบบไม่ได้คาดการมาก่อน เกิดขึ้นแบบไม่คิดไม่คาดไม่ฝันมาก่อนเนี่ย คือพลังงานของเธอเนี่ยเป็น Hanged Man กับเป็นสี่ถ้วยเนี่ยก็รู้สึกว่าอ่อนใจแล้วไม่รอไม่หวังแล้วไม่คาดหวังแล้วไม่รอแล้ว เออนะเหมือนแบบหมดหวังและเหมือนปรงและปล่อยวางและอะไรอย่างเงี้ยเนาะเบื่อหน่ายเซ็งและท้อและเออน้อยใจและเอองอนและอะไรอย่างเนี้ยอ่ะมามาแบบเนี่ยเงินมาแล้วราชินีเหรียญ The Tower เก้าถ้วยมาแบบไม่คาดฝันเลย ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย นะไม่ไม่หวังไม่รอไม่คอยไม่คิดไม่คาดว่าจะได้เลยมันมาแบบเซอร์ไพรส์อ่ะเอออะไรจะเข้ามาคุณจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว คุณจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวหนึ่งดาบมันจะต้องเป็นของคุณ คุณจะต้องได้ เห็นไหมหนึ่งดาบชัยชนะ มันจะต้องเป็นของคุณสิ คุณจะต้องได้สิ เออนะ มันต้องชัดเจนสิ เออนะพุ่งตรงเลย แน่นอนชัดเจน ยืนยันการันตีได้ เออได้นะ อะไรจะเข้ามาคุณจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวห้าดาบ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไร หรือว่ามีคนขัดแข้งขัดขา มีคนพยายามกลั่นแกล้ง มีศัตรูหมู่มาร มีคนคิดร้ายคิดลบคิดไม่ดี มีคนที่พยายามนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของพวกเขาเหล่านั้น แน่นอนคุณชนะ หนึ่งดาบ เพราะคุณเป็นหนึ่งดาบ เห็นไหมคุณจะชนะ นะ คุณจะเออเหมือนกับว่า หรือมันมีแบบมีการยื้อแย่งแข่งขันมีการอะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะชนะมันอะคุณจะผ่านมันไปได้อะเนี่ยคุณจะผ่านมรสุมสงครามปัญหาหรือว่าอะไรอย่างเนี้ยนะที่มันมาเป็นอุปสรรคเป็นตัว ต้นเหตุเป็นตัวที่โอ้เขาเรียกว่า คือคือคือ ถ้าทะเลาะกันคุณก็ชนะแหละอืมพูดอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าพูดให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะ ถ้าทะเลาะกันถ้ามีการเอ่อไฟกันเนี่ยคุณก็ชนะแหละอืมหนึ่งดาบเพราะคุณได้ดาบนะคุณมีดาบหนึ่งดาบดาบสวมมงกุฎแล้วด้วยเนี่ยคุณชนะเลย เออประมาณนี้เลย เอาคุณจะได้มันจะชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋มันจะชนะมันจะได้มันจะแบบเออประมาณเนี้ย อันนี้ยกตัวอย่างนะแปดไม้เท้า เตรียมตัวรับมือ เตรียมตัวรับเลย นี่มันจะมีแบบ แปดไม้เท้าเนี่ยคือการติดต่อการสื่อสาร การได้รับข่าวสารนะ หรือเอ่อเหมือนกับประมาณว่า คือมันจะก้าวหน้า มันมีความแปดไม้คือความความก้าวหน้าก็ได้นะ ความก้าวหน้า หรือกำลังจะได้รับการติดต่อสื่อสาร เออนะ หรือกำลังจะได้รับข่าวดี หรือกำลังจะมีสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยพุ่งเข้ามา เออ เห็นไหม โอ้ มาแล้วการเงิน โอ้นะ ควีนเหรียญขยายเป็นแปดไม้เนี่ย การเงินกำลังพุ่งเข้ามา คุณจะโชคดีทางการเงิน คุณจะได้เงิน ได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยนะเนี่ย โอ้สิบถ้วยเลย โอ้โห ความสุข ความสมหวังข่าวดี ความรักก็ได้ ครอบครัว ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งดี เออนะ อ่า ถ้า ถ้าใครที่ทะเลาะกับแฟน ใครมีปัญหากับคนในครอบครัว หรือมีปัญหากับแฟน หรือคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ คุณจะได้รับการติดต่อ หรือมันจะมีการ ประมาณว่ามีการเดินทางมาหา หรือว่ามีการอะไรอย่างเงี้ย คือความสุขมันกำลังจะเกิดขึ้นน่ะ หรือไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยกับแฟน หรือกับคนในครอบครัว แต่ อ่า มันมีปัญหาภายใน อ่า ปัญหาภายในครอบครัวหรือคือมันมีอุปสรรค มันมีปัญหา มันไม่ราบรื่น มันไม่ลงตัว หรือมันไม่ดีสักที มันไม่มีความสุขสักที อ่ะ มาสัญญาณมาแล้ว ความสุขครอบครัวเนี่ย สิบถ้วยเนี่ยคือครอบครัวที่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ อ่า มันกำลังจะเกิดขึ้น บางคนนะ จะได้เงิน นะ จะได้เงิน แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย เงินก้อนใหญ่มาก พระราชินีเหรียญ หรือบางคนนะ ต้องบอกเลย ไพ่ The Tower ขยายสิบถ้วย อ่า บางคนเนี่ยได้บ้าน หรือบางคนจะได้แบบ เขาเรียกยังไง The Tower อ่ะ The Tower คือการซ่อมแซม ต่อเติม เออ บางคนจะได้ต่อเติมบ้านขยายบ้าน อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ซ่อมแซม รีโนเวท อะไรอย่างเนี้ยก็ได้ เออ เป็นพลังงานประมาณนี้ ทีนี้อัศวินดาบ โอ้ รวดเร็วทันใจมาไม่แบบ นี่เธอไม่รู้เนื้อรู้ตัว เธอต้องใครที่ดูคลิปเนี้ย เธอต้องห้ามรู้เนื้อรู้ตัวนะ เดี๋ยวมันไม่ตรงกับคอนเทนต์ฉันนะ คอนเทนต์ฉันบอกว่าเธอจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว เออ บางคนได้บ้าน บางคนได้รับแบบการอุปถัมภ์จากครอบครัว หรือคนรัก หรือบางคนจะจะจะได้เงินนะ หรือบางคนก็ มีโอกาสนั่นแหละ ขยับขยายรีโนเวทต่อเติมตกแต่งบ้าน เออนะ แล้วอัศวินดาบเนี่ยรวดเร็วนะ ลุย ลุยแบบเร็วมาแบบม้าเร็วอ่ะ ม้าเร็วเลยอัศวินดาบเนี่ยม้าเร็ว มาแบบสายลมเลยม้าเร็ว เฮ้ยมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว เธอจะได้อะไร คุณจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอีก อ่ะ มาดูกันต่อซิว่าคุณจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอีก โอ้ สองไม้เท้า อ่า สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณคอย สิ่งที่คุณปรารถนา ถ้า ถ้าเป็นเรื่องการงาน มันจะต้องเป็นงานทางไกลนะ ต่างประเทศ หรือมันเป็นการสื่อสารนะ งานเกี่ยวกับการสื่อสารงานออนไลน์ อะไรต่างๆ หรือใครไปสมัครงานออนไลน์เอาไว้ เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสได้นะ ได้รับการติดต่อสื่อสาร หรือเขาจะติดต่อมา หรือมีโอกาสได้รับเลือกพิจารณา อืม นะ อ่า ทีนี้สองไม้เท้าต่างประเทศก็โอเคเด่น เด่นเด่น ได้รับการติดต่อทางไกลก็เด่น เออ นะ จากต่างประเทศหรือจากทางไกลนะ มีข่าวดีอ่ะ นะ มีข่าวดี เตรียมรอเลย เตรียมรอเลย เตรียมรอข่าวดีเลย มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยนะเนี่ย เออ นะ เตรียมรอข่าวดีเลย มาแบบได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว The Tower นี่แบบปุบปับฉับพลันกระทันหันไม่คาดคิดไม่คาดการแบบเซอร์ไพรส์ อ่ะ เธอจะได้อะไรคุณจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอีก โอ้ หนึ่งถ้วยความรัก นี่ใครดิวอยู่กับคนทางไกล ใครดิวอยู่กับคนต่างประเทศ ใครดิวอยู่กับคนในโซเชียลออนไลน์ สารภาพมาเสียดีๆ นี่เธออ่ะดีนะ ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่แบบความการเติมเต็มอ่ะ หนึ่งถ้วยมันเป็นไพ่ที่จะได้รับข่าวดี มันเป็นไพ่ที่ของคนที่กำลังจะมีข่าวดี มีเรื่องดี มีสิ่งดีเกิดขึ้น ถ้าเป็นความรักก็เป็นแบบความรักที่ดีมาก เออ นะ จะมาเติมเต็มมามอบความสุขให้กับเธอ นะ หรือถ้าใครรอเกี่ยวกับเรื่องการงานก็มีโอกาสได้รับข่าวดีทางด้านการงานนะ ได้รับการติดต่อมา หรือว่าบางคนก็ชีวิตอะมันจะมีความสุข มันจะมีความแบบราบรื่น มันจะมีความเหมือนกับว่าสุขสมสุขสันต์มากขึ้น เออ นะ เฮ้ย ข่าวดีมาจริงๆนะเนี่ย คุณจะได้รับข่าวดีจริงๆนะ คุณจะได้อะไรมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ หนึ่งถ้วยมาแล้วเนี่ย ความรักก็มานะเธอ บางคนเนี่ยจะมีแบบความรักมีแฟนติดต่อมา มีคนรักติดต่อมาหรือเดินทางมาหา แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่าเขาจะติดต่อมา ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยว่าเขาจะมาหา อะไรอย่างนี้ หรือบางคนก็เออเหมือนกับว่าได้รับข่าวดีทางไกล หรือมีคนทางไกลเนี่ย เออเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยให้ เออมันเป็นข่าวดีนะ เธอจะต้องไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะ เออ เธอจะได้อะไรอีกข่าวดีที่เธอไม่รู้เนื้อรู้ตัว เดี๋ยวขอจัดเรียงนิดนึง ไพ่แบบไพ่แอบสับสน ไพ่แอบสับสนกันนิดนึง เธอจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว เธอจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแปด เหรียญ อ่ะกดหน่อย โอ้โห อาราชินีเหรียญแปดไม้แปดเหรียญทีนี้เงิน นะใครที่กำลังตั้งใจทำอะไรอยู่ต่อจากเนี้ยบอกเลยว่าต่อจากเนี้ยสิ่งที่เธอตั้งใจทำสิ่งที่เธอมุ่งมั่นทำหรือว่าความสามารถพิเศษที่เธอมีเนี่ยเธอจะได้ใช้ได้เต็มที่แล้วแล้วมันจะทำให้เธอทำรายได้ให้กับเธอ เหมือนกับว่า เธอจะเหมือนกับว่ามีงานเยอะไม่รู้เนื้อแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือมันจะมีแบบการเงินมันจะพุ่งขึ้นเยอะแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรือมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับเธอแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนว่ามันจะทำได้ขนาดนี้เลยหรอมันจะได้เงินมากขนาดนี้เลยหรออ๋อหรือมันจะสำเร็จเร็วขนาดนี้เลยหรออะไรอย่างเนี้ย นะพรสวรรค์ความสามารถ โอ้โหไพ่ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะพรสวรรค์กับความสามารถ นี่เธอจะได้อะไรอีกเธอจะได้อะไรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอีก อ่ะนี่ไง คือราชินีไม้เท้าเนี่ยมันคือ อ่าตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จการมี passion การมีไฟในการทำงานเสน่ห์โดดเด่นนะเอ่อเธอจะมีโอกาสแน่นอนงานที่เธอทำหรือพรสวรรค์ที่เธอมีความสามารถที่เธอมีเธอจะได้ใช้มันเต็มที่แล้วก็มันจะทำให้เธอสร้างรายได้ให้กับเธอมากขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มพูนขึ้นนะ พระราชินีเหลี่ยพระราชินีไม้เท้า ความสำเร็จการงานนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ตำแหน่งอะไรอย่างนี้หรือเธอมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือใครที่เป็นเจ้าขององค์กรเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจก็เหมือนกับว่ามันจะดีขึ้น มันจะโตขึ้นมันจะเจริญขึ้นอืมนะเออประมาณนี้เลย อ่ามาดูกันต่อสิ คือเธอจะได้อะไรคุณจะได้อะไรแบบ ได้อะไรมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอีก โอ้เจ็ดเหรียญเนี่ยสิ่งที่คุณลงทุนเอาไปสิ่งที่คุณลงทุนไว้สิ่งที่คุณลงแรงไว้สิ่งที่คุณสิ่งที่คุณลงมือทำไว้ เนี่ยรอได้เลยผลลัพธ์ที่น่าชื่นใจ เนี่ยการเงินนะเจ็ดเหรียญเนี่ยผลลัพธ์คือผลผลิตไงผลลัพธ์ที่คุณจะได้ผลลัพธ์ที่กำลังจะได้เนี่ยสิ่งที่คุณเฝ้ารอใครรอเงินได้เงินนะ บอกเลยท้ายสำรับเป็น The World โอ้ The World มันคือความอุดมสมบูรณ์ครบ เต็มรูปแบบนะไพ่ The World เนี่ยคือความอุดมสมบูรณ์แบบเต็มรูปแบบนะ The World Universe อ่ พูดถึงเรื่องต่างประเทศโซเชียลออนไลน์การติดต่อการสื่อสารต่างๆทางไกลทางใกล้แต่มันเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารอะไรอย่างเนี้ยนะคือข่าวดีที่กำลังจะเข้ามานะมันคือแบบเธอไม่รู้เนื้อรู้ตัวเธอต้องห้ามรู้เนื้อรู้ตัวนะ เออต้องห้ามรู้เนื้อรู้ตัวนะเดี๋ยวมันจะได้เดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเห็นไหมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบที่เธอไม่รู้ตัวหรอกนะเพราะว่าเธอรอจนอ่อนใจแล้วเธอเป็นแฮงแมนเธอเป็นสี่ถ้วยเธอรอจนแบบไม่คาดหวังแล้วอะเออนะรอแบบอ่อนใจไม่แบบไม่อยากได้ไม่อยากดีแล้วอะเอออย่างนี้นะทีนี้ไพ่ The World เนี่ยมันคือความอุดมสมบูรณ์ครบครันนะบ้านรถเงินความรักความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะแล้วก็มันคือเขาเรียกว่าความสำเร็จ ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็จะได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือสิ่งที่ตั้งใจหรือว่าความสามารถของคุณที่คุณมีนะแล้วบางคนก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีผลลัพธ์ที่รอคอยเห็นไหมเจ็ดเหรียญเนี่ยมันคือการรอคอยเนี่ย เธอจะได้ในสิ่งสิ่งนี้สิ่งที่เธอลงทุนลงแรงลงมือทำเอาไว้นะและอีกอย่างหนึ่งมันคือสิ่งดีนะ เออมันคือสิ่งดีที่กำลังจะได้นะมันคือเด่นเลยเรื่องเงิน นะเด่นเรื่องเงินแล้วก็ทำให้แบบเรื่องงานการติดต่อการสื่อสารแล้วก็มาความสุขความสมหวังเห็นไหมมันจะมาตามลำดับประมาณนี้เลยนะนี่คือสิ่งที่ คุณจะได้แบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวนะคะโอเคค่ะประมาณนี้นะโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ